สวัสดีค่ะ อาจารย์ด็อกเตอร์โรจน์ดิฉันนางสำเภาถาวร รหัสประจำตัว หกสิบห้าทับสิบสองทับศูนย์เจ็ด การปฏิบัติ ก่อนจะภาพพระ ก็ได้ขอพระเมตตาขอพระบารมี ขอ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ องค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ได้โปรดสงเคราะห์ทุกครั้งเลยค่ะ เริ่มจากภาพพระและภาวนาด้วยความตั้งจิตตั้งใจมั่นคง และได้แผ่ บุญกุศล ที่เกิดจากการ จากการจับภาพพระ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ทุกภพ ทุกชาติ แผ่ไม่มีประมาณทุกครั้งเลยค่ะ เช้ามาตื่นขึ้นก็ ถวายข้าวพระพุทธค่ะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ค่ะ แล้วก็ภาวนาคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าค่ะ แล้วก็พิจารณาร่างกาย ร่างกายนี้เกิดมาแล้วต้องตาย ต้องตายแน่ ตายชาตินี้ขอตายเป็นชาติสุดท้าย หากตายเมื่อไหร่ขอไปพระนิพพานเมื่อนั้นค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ด็อกเตอร์โรจน์ค่ะ